สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจบกับทริปของเวรีน่านะคะ ที่เราไปเนี่ยค่ะตัวนี้มานะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ชื่อว่าไฟเบอร์แลกนะคะ ทีนี้เนี่ยทริปเนี้ยมีแต่ blogger แม่ๆทั้งนั้นคือแบบแรงๆทั้งนั้นเลยนะคะ มากันตั้ง 11 คนทีนี้เนี่ยเราแต่ละคนเนี่ยนอนกันคนละห้องแยกกันหมดเลยพิมเองก็แบบด้วยความเผือกอยากรู้ ว่าถ้าเกิดว่าเขาเลือกได้อะค่ะ ว่าเขาจะต้องนอนกับใครเป็นแบบจับคู่ หลังจากที่ผ่านไปแล้วเขารู้จักกันแล้วนี่เนาะเขาจะเลือกนอนกับใครคะเราไปดูเลยค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าเลือกว่าให้นอนเป็น mate กับใครใช่ไหมคะเลือกนอนกับกุ้งอินเตอร์ค่ะเพราะว่าอยากรู้ว่า skin care นางใช้อะไรบ้าง นะคะแล้วก็อยากจะเมาส์มอยเรื่อง skin กับนางนะคะเพราะว่ารู้สึกว่านางเนี่ยมาสายแบบ anti aging นะคะแล้วก็อยากจะทราบว่าแบบจะเก็บแบบริ้วรอยใช้ครีมอะไรดี ตามนี้แหละค่ะ
ค่ะถ้าถามว่านีน่าจะนอนกับใครสมมติให้เลือกได้นะนีน่าจะนอนกับพี่ทรายฟิกค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือสนิทกันมากนะคะสองก็คือเคยมีประสบการณ์นอนร่วมกันมาแล้ว แต่ว่านอนไม่หลับด้วยกันทั้งคู่นะคะ อยากรู้ว่าสมมติถ้านอนอีกรอบหนึ่งเนี่ยจะหลับไหมแล้วนอนหลับสบายไหมนะคะนอนกับพี่ทรายค่ะ
อ่ะไม่ตายพิมพ์
ค่ะ ค่ะ จะนอนกับใครคะทริปนี้ถ้าเกิดเลือกได้
เลือกได้เหรอคนเดียวเหรออ๋อใส่ป้านค่ะ
หนึ่งคน ทำไมอ่ะ
เพราะว่านางเป็นชะนีมีของแล้วก็เลยอยากรู้ว่าของที่นางมีมันคืออะไรกันแน่นะคะข้อสองคือนางใช้อะไรกรีดตาทำไมมันดำคล้ำขนาดนั้นนะคะ
อ๋อ ตาแขกตาแขก
กันแดดกันฝนมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ
ก็ให้เลือกนอนกับใครนะคะ เอาจริงๆสำหรับทรายนอนกับใครก็ได้ค่ะ เพราะอันนี้นอนดึกสุดไงแต่เราจะเกรงใจว่าถ้าคนที่นอนเร็วกว่าเราเขาจะไหวไหมอะ
เออถ้างั้นนอนกับป้าได้ไหมอ่ะ
ได้สิแต่ป้าหลับก่อนหนูก็
<laughs> พี่อาจจะหลับไปก่อน
คือถ้าหนูอยู่ก็แก๊กเสียงดังแล้วป้าเสียงหนูไม่ดังแต่หนูจะอยู่ของหนูดึกนิดนึงอะไรเงี้ยป้าโอเคปะล่ะ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวทริปหน้าเล
โอเคค่ะ
ย
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ถ้าให้เลือกว่านอนกับใครทริปนี้นะคะ ก็อยากนอนกับน้องอาชิ เพราะว่าพี่สายป่าน คุณกุ้งเลือกไปแล้ว โดนดึงตัวไปแล้วนะคะ แล้วเราสามคนจะเป็นอะไรที่นิสัยเดียวกันก็คือห้าวๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็
อืม
ถ้านอนกับน้องอาชิก็คงจะขอยืมเสื้อผ้าได้ขอยืมที่ดัดผมได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่ได้เอามาลืม
คือเอาความสะดวกว่างั้นเอ่
ใช
อ
ก็พึ่งพาน้องหวังเกาะน้องนะคะ
<laughs>
ก็น้องอาชีเตรียมตัวนะคะ ฟังเสียงกรนจากพี่
ก็ถ้าจะนอนใช่ไหมเมย์จะนอนกับพี่ไอค่ะเพราะว่า
อืม
แบบว่าพูดภาษาเดียวกันอ่ะเป็นแบบเป็นเมาส์รุนแรงขั้นแบบขั้นสูงสุดเหมือนกันแล้วก็แบบเออพี่แกแบบเหมือนไม่เต็มเหมือนกันรู้สึกเพี้ยนๆเหมือนกันรู้สึกเหมือนเจอพวกเดียวกันอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ทริปนี้เหรอะคะ เขาคงนอนกับนีน่าเพราะว่าเคยนอน จริงๆนอนได้หลายคนเพราะเคยนอนกับหลายคนดูเป็นบุคคลสาธารณะ
ถ้าเคยนอนได้หลายคิดว่านอนได้หลายคนน่าจะมีใครบ้างที่เป็นไปได้
ก็น่าจะเป็น นีน่าทรายหมูน้อยอะไรเงี้ย จริงๆเออก็ได้แต่จริงๆก็อยากนอนกับคนอื่นนะอยากรู้ว่าเวลาเขานอนเป็นยังไง
ไม่อยากนอนกับป้ามั้งเหรอ
แต่ป้าพิมก็นอนได้ ถ้าไม่กลัวหนูแบบฟาดงวงฟาดงา
นี่
หนูนอนดิ้นแล้วหนูชอบเจอผีตอนกลางคืนถ้าไม่กลัวก็นอนกับหนู
โอ้ จริงเหรอ เจอผี ยังไง
จริงๆกับป้าเมื่อวานอะอยู่ดีหนูนอนอยู่นะ คือที่ห้องมันเป็นแบบเอาคีย์การ์ดเสียบแล้วถึงจะมีไฟใช่ไหมคะอยู่ดีๆอะคีย์การ์ดมันก็เด้งลงมาอยู่ที่พื้นแล้วไฟก็ดับพลึบ
ใช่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  เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันโรงแรมระดับ international
ไม่รู้หนูอาจจะเป็นคนมีของ
เป็นคนมีของ
เพิ่งไปไหว้พระมาก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นพวกบุญหนักฝักใหญ่
ก็สำหรับทริปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าให้เลือกนอนได้กับหนึ่งคน ขอนอนกับหน่องเมเมอาค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเราเจอกันแบบนั่งดินเนอร์ข้างกันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคือคุยกันแบบหูดับตับไหม้มากๆรู้สึกแบบเฮ้ยเมามันมากๆ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดนอนกับหน่องเมก็อาจจะรู้สึกว่าแบบอาจจะไม่ได้นอนกันทั้งคืนเพราะว่ามัวแต่เมากันแล้วก็คึกคะนองจะไม่ได้นอนกันเลยนะคะคือเหมือนแบบเราเป็นเหมือน B1 ที่เจอ B2 อะค่ะคือแบบคุยกันมันมากจริงๆนะคะ ก็นั่นแหละค่ะขอเลือกนอนกับหน่องเมค่ะ
ก็สำหรับทริปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าให้เลือกนอนกับใครได้หนึ่งคนเนี่ย ก็ขอเลือกนอนกับพี่ทรายฟิโอนาริต้าละกัน เพราะว่านางดูเป็นคนที่แบบใช้แต่ของที่แบบเฮ้ยเห็นแล้วต้องช็อกแน่ๆ แล้วตอนนางนอนนะคะชีก็จะเปิดกระเป๋านางออกมาเลยค่ะ
ของแรง อืม
แล้วก็หยิบแล้วก็สวอชแต่คงไม่ขโมยนะคะแต่ก็คงแบบแต่งหน้านอนอะไรอย่างงี้ค่ะ เพราะของนางแต่ละอย่างคือแบบฟินน่ะ
ถ้าสมมุติว่าเลือกนอนได้คนเดียวสองคนนะคะ ก็จริงๆเราก็จะ พยายามทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองนอนคนเดียวหรือแบบนอนห้องแยกเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้รังเกียจทุกคนอยากนอนกับทุกคนแต่ว่าตัวเองเป็นคนที่แบบว่าวางของกระจัดกระจายสภาพเยินมากสงสารเพื่อนร่วมห้อง เลยแบบนอนคนเดียวหาทางนอนคนเดียวดีกว่า
อ๋อ คือขอนอนคนเดียวดีกว่า
<laughs> สงสารเพื่อนสงสารเพื่อนจริงๆจริงๆ
พี่พิมพี่พิมถามทุกคนเลยอะอยากรู้แล้วของพี่พิมอยากนอนกับใครคะ
ถ้าพี่อยากจะนอนนะ เนื่องจากคลิปนี้เนี่ย มีคุณสุภาพบุรุษแค่คนเดียวป้าอยากนอนกับกุ้งอินเตอร์
ถูก
เพราะว่าอยากจะรู้ว่าตอนที่นางแบบว่าอาบน้ำเสร็จใช่ป่ะนุ่งผ้าขนหนู นางจะแบบเดินเต้นท่าบิยอนเซ่เข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยท่าบิยอนเซ่
ร้องเพลงร้องเพลง
ตอมอจะมาเรียกหนูไปแล้วค่ะ หรือเปล่า